ที่ผมขับก็ไร้ปัญญาอยู่
ขึ้นไปก็ไอ้
ลำโพงก็น่าจะปิดได้
แล้วค่อยสร้างนะ
ครับ ได้ยินแว่วๆนะครับว่าเหลือเวลา 5 นาที อันแรกกำลังเกี่ยวขึ้นครับ ดึงด้วยมือไม่ได้ครับ ต้องไปหาเกี่ยว สองอ๋อคันที่สองเชือกขาดครับที่สูงอยู่ เดี๋ยวขาดเป็นเชือกขาดแบ่งนะครับ ช้าไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเชือก แล้วนะครับ น้องก็ยืนอยู่ด้วย แล้วยังดึงกันอยู่แต่เลี้ยวขาดอีกแล้วเป็นเจ็ด ไม่ถึง3 นาทีแล้วนะครับไม่ถึง3 นาที2 นาทีครับ คันที่2เนี่ยขึ้นไปรอแล้วครับได้ไปได้ครับเพื่อนยังดูอยู่ช่วยอยู่คนขับก็จะลงมาช่วยด้วยเลยทำให้ต้องรอรถอยู่2คันรอแล้วคันที่2รอแล้ว รอแล้วคนไปหรือเปล่า รอแล้วคนไปหรือเปล่า ด้วยความรวดเร็วขึ้นแล้วครับเปลี่ยนอุปกรณ์โคเดเวอร์ครับอยู่ท้ายอยู่คนหนึ่งโคเดเวอร์ท้ายอยู่คนหนึ่ง เอามาถึงคันหนึ่งที่ เราคนนึกว่าไปรอแล้วอีกหนึ่งคันอีกคันหนึ่งครับคนนี้คนหรือเปล่า คนหรือเปล่าไม่ถึงไม่สู้ครับเหลือ2 นาทีต้องเก็บต้องเกี่ยวแล้วครับต้องดึงไปแล้วครับถ้าไม่ดึงไปครับหมดเวลาแน่ หมดเวลาแน่จะได้แค่41เรือเวลาไปสู้กับเพื่อน เอาเวลาไปสู้กับเพื่อนถึงจะได้แค่41สาวเป็นระวิงตอนนี้เหลือ1 นาทีเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วผมก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยหนึ่งคนครับจะเริ่มหนึ่งคันจะเริ่มหนึ่งคันเหลือ2 คันคันสุดท้ายยังต้องดึงอยู่ดึงแล้วคันที่2ขึ้นไปแล้วครับเป็นโคเดเวอร์กับคนขับคนคันที่3โคเดเวอร์อยู่นี่ดึงไม่ได้ดึงด้วยรถตัวเองไม่ได้คนดึงไม่ได้ต้องดึงด้วยวินต้องดึงด้วยวินช่วยกันช่วยกันไปแล้วไปแล้วเดินตูดติดไปเลยลากเดียวไปด้วย แต่เย็นๆอย่าไปเชื่อเถือกมันเถือกมันเร่งเวลาเหลือตั้งเยอะเหลือตั้ง10 นาทีเอ้ยไม่ใช่เหลือ1 นาทีเอง รถมันเร่งรถมันเร่งอยู่ผมไม่ได้เอาลงมาหมดแล้วลงมาหมดแล้วเฮ้ยเร็วๆหน่อยเว้ยกูจอดรอนานแล้วไอ้เผือกมันเร่งอยู่บนเร็วแต่เผือกมันเร่งแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วได้กดเวลาไหมจะได้เป็นเวลาหรือเปล่าหรือจะได้แค่DNF DNF ได้41นั่นเองพอเลยป้ายมาแล้วสั่งเก็บแล้วครับไม่รอรถแล้ววิ่งไปดีกว่าสั่งเก็บแล้วสั่งเก็บแล้วเร็วตะเผือกมันเร่งอยู่ข้างบนเฮ้ยรถคันแรกขึ้นไปแล้วเอาถอยไปด้วยเฮ้ยไปด้วยกูไปด้วยแล้วไปด้วยกูไปด้วยเอาไปแล้วเรียบร้อยแล้วเร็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 วกำลังขึ้นไปจะหมดเวลาแน่จะหมดเวลาแน่แต่จะเป็นเวลาหรือเปล่าคนที่ท้ายก็มากดเมื่อกี้ผมขึ้นไปเองคุณต้องออกไปแล้วออกไปแล้วแล้วก็มากดกำลังวิ่งไปกดแหมจอดท้ายไกลแล้วเกินกรรมการชี้แล้วครับอยู่นี่เวลาเหลือไหมเวลาเหลือไหมกดเดี๋ยวนี้กดเดี๋ยวนี้แล้วเลย15 นาทีไปหรือไม่ ทันไหมครับทันไหมครับ